นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาที่ My Network นะครับ แล้วก็เลือก Property นะครับ แล้วก็นะครับมาที่ตัวนี้นะครับ มาดูว่าเราเชื่อมหรือยังนะครับ จากนั้นไอเนี้ยเราเชื่อมกับ Wi-Fi เนาะไม่ได้เกี่ยวกันเพราะว่าอาจารย์เซต Wi-Fi ตัว Zyxel นั้นกูเซตที่ตัวนี้ ตัวอุปกรณ์มันจะมี address ของอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น 192.168.1 แล้วก็ 2 แต่ทีนี้อาจารย์ก็ต้องมาจำลองวงแลนให้มันนะครับ ครูก็ใส่เลข 5 แล้วก็เป็น class C ดูได้ class C ก็คือ subnet mask ก็คือ 25 25 250 ใช่ไหมถ้า class B ก็คือ 25 25 0 0 class A ก็คือ 250 0 0 นะครับ อันนี้มันขึ้นให้เลยนะครับสำหรับคนที่เรียนเรื่องคลาสกับครูไปก็คือกลุ่มม.6 เนาะแล้วก็ตอบโอเคนะครับ แสดงว่าตั้งเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ลองมาเช็คดูนะครับ ที่ command หน่อยนะครับ ก็พิมพ์ cd backslash ออกมา แล้วเราก็ทดลอง ping ดู ping ไปยังตัวอุปกรณ์ก็คือ IP อะไรครับ 192.168 จุดอะไรครับ .1.2 นะครับ แสดงว่าถ้ามีสัญญาณเกิดขึ้น แสดงว่าเราเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้แล้วนะครับ ทุกคนดูที่ครูนะครับ นี่ครูเชื่อมแล้ว บางคนก็จำตรงนี้ไม่ได้ ครูก็ใช้ตัวนี้ในว่ามันเชื่อมไหม มันไม่เชื่อม ก็เอา DOS มาช่วยในการใช้คำสั่ง ping ว่ามันเจอกันไหมนะครับ พอเสร็จแล้ว เราก็ไปเข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ IP ตัว Wi-Fi เป็นอะไรครับ 192.168 แล้วก็อะไรครับ 2 มันก็จะขึ้นมาตัวนี้นะครับ ขึ้นมาตัวนี้ เข้าง่ายตัว Zyxel นี่เข้าง่าย แต่ Cisco นี่ก็จะยากนิดนึงนะครับ ตัวนั้นก็จะมีต้องมีตัววงแลนเดียวกัน แล้วก็ปล่อย DHCP แล้วถึงจะเข้า config ได้นะครับ เดี๋ยวให้เล่นตัวง่ายๆก่อน ตัวนี้ถือว่าง่ายนะครับ เราก็พิมพ์รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านก็คือ admin ตัวนี้เราไป search ในอ้าวอะไรนี่ ตัว A ของผมแอดมินแล้วก็รหัสผ่านก็ 1234 ตัวนี้เราไป search ดูใน Google ได้ว่า Zyxel ยี่ห้อนี้มีคู่มืออยู่ว่าการเข้ายังไงนะครับ แล้วก็ login เข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับ มันก็จะขึ้นค่าต่างๆให้หน้าตัวหน้าของ Wi-Fi เนี่ยนะครับ พวกสัญญาณต่างๆนะครับ ตัว เรามาที่ ตัวฟันเฟืองก็คือการตั้งค่าการ config นะครับ config ตัวนี้นะครับ ตัว AP นะครับ AP มันก็จะ โอ้ตั้งขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ตัว AP เนี่ยมันมีเปิดได้ทั้งกี่ตัวครับ 8 ตัวนะครับ เราก็ปิดไปก่อน ปิดไปก่อน คือถ้าเปิดใหม่เนี่ย มันก็จะ disable ไปหมดเลยนะครับ อันนี้เปิดมาเยอะเกิน ทำมา เมื่อวานนี้ ตัวนี้ก็ปิดไปนะครับ แล้วก็กด apply หน้านี้เนี่ย ถ้าปิดไปอย่างเงี้ยมันจะเปิดสัญญาณไม่ได้นะ เปิดสัญญาณไม่ได้ นะครับ เปิดสัญญาณไม่ได้ เราต้องเข้าไปตั้งมันก่อน ตั้งค่ามันก่อน เดี๋ยวรอมันก่อน ตอนนี้ก็คือกำลังที่จะ บันทึก นะครับ บันทึก ตัวนี้เป็นหน้าแรกที่เข้ามาเลยนะ มันจะ disable ไว้ นะครับ โอเค จากนั้นเรามาที่ object นะครับ เรามาที่ AP ในหน้านี้นะครับ มันจะโชว์ค่า default ขึ้นมามี 2.4 กับ 5 จิก เรามาที่ SSID SSID เนี่ยตั้งไว้เยอะมาก นะครับ ก็ remove ออก นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มตั้งใหม่นะครับ Remove ออก นะครับ มันก็จะมี อันนี้เป็นค่า default ของมัน นะ ก็ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับเขานะครับ ก็ disable ไว้ นะครับ แล้วก็มาดู security ด้วย ใส่รหัสผ่านนี่ก็ลบออก นะครับคลิกไป มี Mac ด้วย นะครับ มี Mac ด้วยนะครับ ทีนี้หลักการทำยังไง มาที่ SSID list นะครับ เราก็ต้องมาเพิ่มนะ มา add นะ add ตั้งชื่อโปรไฟล์ สุขสันต์ก็แล้วกัน เพราะว่าชื่อใครชื่อมันนะ ให้ตั้งชื่อของใครของมัน SSID ก็ Wi-Fi สุขสันต์ นะครับ ตัวนี้ <coughs> แม็กอะไรต่างๆก็ไม่ต้องใส่ นะครับก็ เสร็จแล้วทำไงครับ ตอบอะไร โอเค ทีนี้ ถ้าเราจะใส่ อะไรครับ ใส่รหัส security ก็คือรหัสผ่าน Wi-Fi ของเราเราก็มาเลือกตัวนี้แล้วก็ add โปรไฟล์เมื่อกี้นี่เราตั้งชื่ออะไร ชื่อว่าอะไรครับ สุขสันต์นะครับ เราก็มาเลือกว่า เป็น WPA 2นะครับ แล้วก็จะใส่รหัส ได้ รหัสเขาใส่กี่ตัว นะครับ1 2 3 4ได้ไหมไม่ได้5 6 7 8ได้อย่างน้อย8ตัว เราก็กดอะไรครับ โอเค ตอนนี้เราใช้งานได้หรือยัง Wi-Fi ของเรา ยังไม่ได้ นะ ยังไม่ได้นะครับเราต้องมาที่ตัวนี้ ต้องมาเปิดก่อนใช่ไหม เปิดเป็นสุขสันต์ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เปิดเหมือนกัน สุขสันต์ แล้วกดเซฟ รอก่อนแป๊บหนึ่ง ทีนี้เราก็เอาตัว Wi-Fi ไปต่อกับสวิตช์ตัวนั้น ถอดตัวสีใสสีเขียวนี่ออกไปต่อว่ามันใช้งานได้จริงไหมให้ตั้งเป็นชื่อเดียวนั่นแหละชื่อตัวเอง นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูเช็คดูว่า มันขึ้นไหม มีไหม นี่ไงครับ โอเคไหม นะครับก็จะขึ้นชื่อ Wi-Fi ของเรา นะครับ ก็ถือว่า ได้คะแนนแต่ต้องเชื่อมเน็ตได้ด้วยนะครับ